เขาไปทำการหล่อสื่อเขาใจวะเออยังมีชีวิตอยู่ครับพี่น้องโอ้ใส่ยังยังมีชีวิตอยู่นะครับเนาะเฮ้ยสาธิตมันมีเขตหนึ่งด้ยนี่เป้าไมยนี่บางนี่บางนี่มึงเบ่งลูกมึงเบ่งหนากรนี่แหะบางนี่เนาะตายใช่มึงเขาไปทำการหล่อสื่อเขาใจวะเออนะครับ เคสนี้ครับรอติดตามเลยน่าสนใจมากนะฮะแต่ตอนก็อดีืยวกูถามมีคนสงสัยว่าสาธิตไปใส่ไม่ได้ไปใส่แล้วครับไปด่าเล่นบ้านไอ้ปูแนไปกินปลาหน้าหน้าเช่นจังแนนะครับปัจจุบันนี้สาธิตกับยูนี่คือเก่าหักแผงกันคือเก่าแต่มือนี้นะครับสาธิตมันมีรถคันหนึ่งเลยตอนนี้มีการข่าวเขามาในชื่นทีมึงจาให้ดีข้อมูลให้ดีเด้อรถกระบะเป็นวีโก้แคปนี่เลย วีโก้แคปสีบอลอ่าผู้อ่าเป้าหมายมาสามคนผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งนะอ่ะะาแล้วก็เสือบักผู้ชายบักแรกใส่เสือแดงกางเกงดำผู้บักสองเสือดำกางเกงขาวอีผู้หญิงเสือชมพูอ่ากางเกงขาสัญญ้นยีนจะมาทวนดิรถหยังรถหยัง <laughs> วงทวนนี่ป่อหมายรถยังอ่าไม่กัเลยวอยู่กับนีนะรถวีโก้อ่าบอลเงินอแคบนะจำไว้นะรถวีโก้สีบอลเงินแคบนะเป้าหมายมากันสามคนบักแรกเสือแดงกางเกงดำบักสองเสือดำกางเกงขาวอ่ผู้ยิงเสือชมพูกางเกงยีนขาสั้น อ่าทวนตำลึงะไปยิงผู้ิงส่งั้ส่งาศนส่งยินเนส่าส่งยินเสือสีผ้แก้วเยียมมากนะฟังเ้อเป้าไม้นี่นะมันสีขามาตอนเวลาสองถุ่มสีส้ันเนือ่ดฮะมันสีขามาอยู่ป่าไผ่นะไอ้เสีมึงเขาไปอยู่ไปสุกอยู่ในป่าไผ่ออคขันเห็นรถมาจอดปั๊บ ไห้มึงเห็นจากไหนหัววมึงต้องยูนินิงๆเลยเอาลูกขึ้นยืนนี่ลูกขึ้นยืนลูกขึ้นยืนอา่าเท่าที่แีแรกเห็นเห็ุให้มันคือตำรวจกันทั้งหมดต้องต้องเออขวาหันไม่ก็กเลยาเรื่องมละ อหลายๆคนอาจจะสงสัยว er so so ่าไอ้สาธิตเราคือคอยบอคอยปรากฏอยู่ในช่องไอ้จอนี่เราขออนุญาตผมอ่านหนังสือสอบครับพอดีเขาประกาศสมัครสอบเขาจะประกาศสอบตำรวจเลยน้องเด้อไอ้สาธิตกะสิอ่านหนังสือสอบตำรวจเป็นวะเออมึงจะถ้าจะเป็นตำรวจมึงจะจับกูได้จับจับบนะ ตีไกลก็ได้มากพี่น้องอีไกลก็ไมาเออตีไกลก็ได้มากเออประมาณเออประมาณอีแก่อยู่ไรดีแก่อยู่ายเออขันตำรวจมามึงสีแดงปะโมเรนฮะเรนเป็นยังคือเรนเดนเนอะเดนเดนแล้วนั่นเนมาเนาะขันเขเอาไปเขาจเอาไปโลดพอดีย่อมย่อมผมู ผมผมขอยอมแมครับเด็กเขาไปเชียรังไงกับตำรวจอย่ากเขาไปเชียังเอาไปหลวดครับพอดีวันแรกนี่มึงไหนยังสูุรพี่กินนี่ยเออเออข้าต้มปลาบ่่มนต้ปลาต้มปลาเนาะต้มปลาสิพวกกันแย่งเนาะต้มปลาสิพวกกันแย่งเออแล้วมีหลายๆคนสงสัยว่าตอนนี้ความรักเรื่องความรักไปไหนยังเบ่งบานไหมความรักโอ้ย

ไม่ไป่ะขึ้นไปกันเมื่อไรไปไปกันเมื่อไรบอกว่าอีกเมื่อไรอยู่เมืองเออเออาเขาอยังอยู่เด้อเขาอย่างอยู่ท้งหน้าเขาอยากอยู่เมือง มันเลยไปกันมาเลยไปกันมาเลยเออไอ้ไอ้ถามเขาวนะน้องนุ่นเข้าไปอยู่ใส่ถุงมือนี่วะบอกสูไอ้ฟังนะไอ้ก็ไปตามข่าวเลยน้องนุ่นบอกภาคเหนือบอกใส่กล้องนี่เออน้องนุ่นไปอยู่ใส่น้องนุ่นมึงเออเออถทำข่าวผู้สาวเลยที่น่ะเออบอกบอกฟังนะเอฟซีเขาอย่างหูยังยังกินหัวที่เขานะเออยังกินหัวเขาเขาไปอยู่ใส่เขาไปอยู่ใส่เขาไปอยู่ใส่เออ บอกเขาโทรมาหาข้อมาไ้เรื่อยสิเขาโทรมาไอแน่อยู่บ่ยูกับบฮะโอ้ยูกับบุานะบ้าโอ้เนอสาที่สำใจอ่ะเ้างบอหงหบางหนาระดับนี้เนาะระดับนี้โอโอโอัโอรระรบบรับ เออยอดไม่เรื่องภารกิจเท่านี่เออเมื่อกี้ลูกพี่บอกว่ารถหยังนะเออรถหยังวีโก้สีหยังสีหยังสีบอลเออสีบอลป้าหมายวะทุกคนปอกมาสามคนคนแรกใส่ส่งสีหยังผู้ชายจังคนนี่สามคนนี่ผู้ชายล่อผู้ชายสองผู้หญิงเออจำได้ไหมผู้หญิงจําได้ไหมผู้หญิง เรื่องวุ้หญิงนี่มึงจำได้ดีเนาะบุษชายบุษชายจะได้เดอที่ยังเง็ดดังมึงีเนอา้งซะเอาวุ้หญิงอย่างเดียวเนาะเอาวุ้หญิงอย่างเดียวอ่าอ่เออละมือนังไอ้ลุงคิบก็มึงที่เรื่องเบอกเรื่องข่าวสารเขาบอกว่าอย่างแห่ไอ้่าที่เป็นนักเป็นผู้สื่อข่าวหุ่นเด้ตอนนี้มีข่าวสารแาบเบื้องอย่างเนี่ยบอกพี่น้องเขาฟังเนี่ย ข่าวสารที่มึงเบิ่งในี่ติ๊กตอกอ่ะมันมีข่าวอย่างเนรดังๆหมดนี่มีข่าวอย่างดังๆมาอีกบอกเลยเอาบอกพี่น้องเขาฟังข่าวอย่างดังๆข่าวประวิตรประวิตรเออเป็นอย่างประวิตรเป็นอย่างยิ่งบอกเอาข่าวประวิตรเป็นอย่างเอาเออข่าวประวิตรพีชกับสังเจกจุ๊บมีกใครกันนะดํดวดเดาดำดวดยังไงเหรอเออลงเรือเอยวา โอ้งเบิ้องในข่าวอยู่เป็นบ่เออโอ้งเบิ้งข่าวดีเนาะเออมีกันดูดคุยคุยคุยรุ่นยูอ๋ออันนั้นชูวิทย์ช uh, ูวิทย์พลเอประวิทย์เออชูว oh ิทย์เป็นบ่เออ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 เอก็ตํอดีตตำรวจนั่นเป็นบ่เออมึงเชี่ยผู้ใดมึงเชี่ยผู้ใดเชี่ยผู้ใดฮะบุญ ผมเสียไปเนึ่งยอดว้าราคาอยู่ในคมเมนราคาราคาทะเลฮารซี่ไงวะ Baby a m d dog Chewie h e ว i e c h e w e อ่า b a m e รดูเนาะออไดูเนาะเลยสูงเนด้เียบสูงไงเนาะอะค่อยอา d j ิ s ต่อทางนี้ a ตอทางน้เอาพี่สองอยัง เราเราหยิบเราเสียงของเราเ่าฝากมาในพ่อกันดนนะครับเนาะ,ะสาธิตยังอยู่อยู่นี่นะครับอยู่มาตอนนี้ใหญ่มาพักอยู่ฟาร์มด้านหลังนะครับนาทีย่ำเ้า,มเเาผมตอนนี้ผมก็ต้องให้สาธิตตอนเ้าต้องสาธิตต้องแล่นซุม่มตรวจทอนะครับโมเมนต์ไกลล่ได้เห็มัน <c oughs> โดดทอเมือ่อโดดท่อมืจอจับท่อจับรอบยดดูอดมมือจับที่แบบ อาสุดท้ายนี่พ่ียังไลยพีนอ้องพวในมวลในห,หัวนะครับอยู่ดีสบายสุผูทุกคนคือเกานะครับขอบคุณหลายๆคนที่เป็นกํลังใจพวกผมนะครับจะเป็นกําลังใจให้ทั้งสาธิตตายตาําและกาเป็นกํลังใจสุภูทุกคนลาไปก่อนครับขอทุกท่านรำด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ